บทบรรณาธิการแนวหน้า วันพฤหัสบดีที่ 23 ตุลาคม 2568 คนดีคือรากฐานของระบบ ในช่วงที่ผ่านมานักเขียนชื่อดังนามปากกานิ้วกลม ได้จุดประกายการถกเถียงในสังคมอีกครั้ง ด้วยบทความชื่อสังคมต้องการระบบจอมพลังแทนมนุษย์จอมพลัง ที่เสนอแนวคิดว่าสังคมควรพัฒนาระบบให้เข้มแข็งมีประสิทธิภาพและเพียงพอต่อการดูแลประชาชนโดยไม่ต้องพึ่งพาบุคคลที่ถูกยกย่องว่าเป็นฮีโร่หรือผู้กอบกู้แบบกันจอมพลังผู้มักปรากฏตัวในพื้นที่ความเดือดร้อนของประชาชนอยู่เสมอ แนวคิดนี้ฟังดูดีในทางทฤษฎีเพราะในอุดมคติแล้วสังคมที่ดีไม่ควรต้องพึ่งบุคคลใดคนหนึ่ง ระบบที่ดีควรทำให้ประชาชนทุกคนได้รับสิทธิตามสมควรโดยไม่ต้องรอให้ใครมาช่วย แต่ในทางปฏิบัติความคิดเช่นนี้กลับดูสุดโต่งและห่างไกลจากความจริงของมนุษย์ไปมากนัก ความจริงคือไม่มีระบบใดในโลกที่สมบูรณ์แบบแม้แต่ประเทศพัฒนาแล้วอย่างเยอรมนีอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาซึ่งต่างก็มีระบบสวัสดิการเข้มแข็งมีโครงสร้างทางสังคมที่ดีและโปร่งใสแต่พวกเขาก็ยังคงมีองค์กรการกุศลมูลนิธิและเครือข่ายอาสาสมัครจำนวนมากทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนที่ยังตกหล่นจากการดูแลของรัฐ เพราะต่อให้ระบบดีเพียงใดก็ย่อมมีช่องว่างและช่องว่างนั้นต้องถูกเติมเต็มด้วยหัวใจของมนุษย์ การช่วยเหลือกันในสังคมไม่ได้สะท้อนว่ารัฐล้มเหลวเสมอไป จะสะท้อนถึงจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ ที่ยังไม่ตายไปจากสังคม การที่ใครสักคนลุกขึ้นมาช่วยผู้อื่นไม่ว่าจะด้วยกำลังทรัพย์เวลาหรืออิทธิพลทางสังคมนั่นคือการแสดงออกของคุณค่าทางจิตใจที่งดงาม และเป็นพลังเสริมของระบบไม่ใช่สิ่งที่ขัดแย้งกับระบบ ตรงกันข้ามหากวันหนึ่งสังคมเรามีแต่ระบบดีแต่ไม่มีคนดีที่จะขับเคลื่อนและรักษาระบบนั้นไว้ ระบบก็จะกลายเป็นเพียงเครื่องจักรที่เย็นชาและไร้วิญญาณและท้ายที่สุดระบบทุกระบบย่อมมีคนอยู่เบื้องหลังคนออกแบบคนบริหารคนบังคับใช้และคนรับผล หากคนเหล่านั้นขาดคุณธรรม ระบบที่ดีแค่ไหนก็พังได้ง่ายๆ ระบบคือเครื่องจักรแต่คนดีคือหัวใจของเครื่องจักรนั้น เราสามารถสร้างกฎหมายให้ดีเขียนนโยบายให้ครบออกระเบียบให้รัดกุมแต่ถ้าคนที่ถือกฎหมายใช้เพื่อผลประโยชน์ตนเอง หากผู้มีอำนาจในระบบขาดจิตสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อสาธารณะ ระบบที่ออกแบบไว้อย่างสวยหรูก็ไม่มีความหมายระบบดีจะเกิดขึ้นจริงได้ก็ต่อเมื่อผู้คนในระบบนั้นดีจริงและยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องจริงดังนั้นการพัฒนาประเทศไม่ใช่เพียงการสร้างระบบแต่ต้องสร้างรากของระบบให้แข็งแรงและรากนั้นคือคนดีในทุกระดับของสังคมไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักการเมืองนักธุรกิจหรือประชาชนทั่วไปเพราะระบบที่มีแต่คนเห็นแก่ตัวจะกลายเป็นโครงสร้างที่เปราะบางทรุดโทรมและพร้อมจะถูกบิดเบือนทุกเมื่อ ในอีกด้านหนึ่ง การเรียกร้องให้รัฐมีระบบที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรทำแต่ต้องไม่กลายเป็นข้ออ้างที่จะดูแคลนหรือปฏิเสธความดีของบุคคลที่ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่รัฐยังไม่สามารถทำได้ เพราะในสังคมจริงไม่ใช่ทุกเรื่องที่ระบบจะตอบสนองได้ทันที การที่มีใครสักคนยื่นมือเข้าช่วยผู้อื่นในยามยาก ไม่ควรถูกตราหน้าว่าทำลายระบบ แต่ควรถูกมองว่าเป็นส่วนขยายของความเป็นมนุษย์ ที่ระบบควรเรียนรู้และนำมาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ระบบที่ยั่งยืนจึงไม่ใช่ระบบที่ไร้คนดี แต่คือระบบที่คนดีมีส่วนร่วม ตั้งแต่รากถึงยอด ต้นไม้ที่มั่นคงย่อมเริ่มจากรากที่แข็งแรง และรากของระบบที่มั่นคงก็คือคนดีที่มีสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ในวันที่ใครต่อใครกำลังพูดถึงระบบจอมพลัง เราอาจต้องไม่ลืมถามตัวเองว่า เรามีคนดีมากพอหรือยังที่จะเป็นรากให้ระบบนั้นอย่างลึกและยืนยาว